สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ วัดมณีศรีโสพลนะครับ ปี19นะครับลพบุรีนะ นี่ครับ ปี19นะครับ เป็นสมเด็จหลังใบโพนะ สภาพสวยนะครับไม่มีหักซ่อมนะ นี่นะปีเลิกดีนะครับปี19นะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้เปิดที่200 บาทนะครับ ปี19นะครับ องค์ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นสมเด็จ5พระองค์นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อดินนะฮะ เป็นพระเจ้า5พระองค์นะครับนี่นะ ยังมีเม็ดแร่อยู่นะครับ โอ้พอดีฝนลงเม็ดนะครับจะมีเสียง หน่อยนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ ตรงนี้นะ ดูสภาพความเก่านะครับนี่นะมีคราบยุงเลยนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับตรงนี้นะครับเป็นพระเจ้า5พระองค์นะฮะ นี่เห็นเม็ดแร่นะ ส่วนใหญ่ที่เจอส่วนใหญ่ที่เขาเล่นก็มีเนื้อดินก็มีนะเนื้อดินแดงแล้วก็เป็นผงเวลานะ อันนี้เป็นเนื้อดินนะครับพระเจ้า5พระองค์นะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับเนื้อดินนะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับองค์นี้นะครับพระเจ้า5พระองค์นะครับ พิมพ์ทรงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะ องค์ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ทรงพระประธานนะครับองค์นี้นะ อันนี้พิมพ์ทรงคล้ายๆของวัดปราสาทบุญญาวาสพิมพ์พระประธานนะครับนี่นะ ไม่มีหักซ่อมนะครับตรงนี้นะ นี่ครับ องค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับตรงนี้นะครับ พระสมเด็จพิมพ์ทรงพระประธานนะครับ200 บาทนะครับไม่มีหักซ่อมนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดรู้ที่นะ200 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จเนื้อดินฮะหลังยันนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อดินจุ่มรักนะครับ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกสุพรรณบุรีนะ นี่นะอันด้านหลังจะเป็นปั๊มยันไว้นะ นี่นะ เป็นเนื้อดินจุ่มรักนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้นะฮะ องค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับ พระสมเด็จนะฮะ หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกสุพรรณบุรีนะครับ องค์สุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นพระนางพญานะครับอันนี้ปีลึกเลยนะครับ องค์นี้จะเป็นของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ปี2495นะครับองค์นี้นะครับ หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ นางพญานะครับ ตรงนี้ไม่มีฝังตะกรุดนะครับส่วนใหญ่ก็ <coughs> ปกติก็จะมีฝังตะกรุดด้วยนะครับ นี่องค์นี้ไม่มีฝังตะกรุดนะ ถ้าฝังตะกรุดก็ราคาก็จะค่อนข้างแพงนะ ดูนะ ชมเนื้อหาก่อนนะครับ นี่มีคราบเลยนะ บางคนก็ตีเป็นคราบน้ำหมากนะครับ นี่ชมเนื้อหานะครับ หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ นางพญาหลวงปู่นาควัดระฆังปี2495นะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่500 บาทนะครับองค์นี้นะครับไม่มีหักซ่อมนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ นี่นะนางพญานะ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ